สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธี การตั้งค่า วิดีโอที่โพสต์ลงใน Facebook นะครับ ให้ ไม่ให้ส่งเสียงดังหรือว่าไม่ให้เล่น แบบ อัตโนมัตินะครับ เพื่อจะให้เลือกเวลาเราอยากดูคลิปวิดีโอไหนกด Play ถึงจะเล่นนะครับ จะได้ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นนั้นเราก็ไปที่ แอป Facebook นะครับไปที่แอป Facebook นะครับ ไปที่หน้าการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวเลือกการตั้งค่านะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา วิดีโอและรูปภาพนะครับ กดเข้าไป นะครับ หน้านี้จะสามารถ นี่ครับ ติ๊กให้มันเริ่มเล่น ถ้าอย่างนี้มันจะติ๊กให้เริ่มเล่น แต่ว่าถ้าเราไม่อยากให้มันเริ่มเล่น โดยมีเสียงเราก็ปิดเอาไว้นะครับ จะต้องให้ วิดีโอเล่นอัตโนมัติไหมเราก็เลือกไม่นะครับ ไม่ต้องนะครับ นี่ครับ ส่วนการอัปโหลดวิดีโอเราจะ เวลาเราอัพในFacebook เนี่ย จะให้มันเป็นแบบ HD หรือว่าแบบความละเอียดสูงก็ติ๊กให้เปิดไว้นะครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าวิดีโอก็จะไม่เล่นนะครับ วิดีโอ ของ Facebook ก็จะไม่เล่นอัตโนมัตินะครับ นี่ครับ มันก็จะไม่เล่นจนกว่าที่เราจะคลิกก่อน นี่ครับเราจะให้เราคลิกก่อน
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวมือ
ก็มีเพียงเท่านี้ครับ